สวัสดีครับ วันนี้มาทำความรู้จักเกี่ยวกับพยาธิตัวตืดกันนะครับ พยาธิตัวตืดจัดเป็นพยาธิตัวแบนชนิดหนึ่ง ตัวเต็มวัยจะมีลักษณะแบนคล้ายริบบิ้น สีขาวขุ่น ลำตัวเป็นปล้อง ไม่มีช่องว่างกลางลำตัว ขนาดความยาวของพยาธิตัวตืดนะครับ จะมีตั้งแต่ สองถึงสี่ มิลลิเมตร จนถึงหลายๆเมตร ขึ้นอยู่กับชนิดของพยาธิ พยาธิตัวเต็มวัยจะแบ่งเป็นสามส่วนที่สำคัญได้แก่ ส่วนหัว ส่วนคอ และส่วนปล้อง ส่วนปล้อง ระบบสืบพันธุ์ของพยาธิจะมีการเจริญเต็มที่ในแต่ละปล้อง ซึ่งจะมีทั้งอวัยวะสืบพันธุ์เพศผู้และเพศเมียอยู่ในปล้องเดียวกัน สำหรับอุบัติการณ์การระบาดของพยาธิตัวตืดในประเทศไทย เราจะพบสองชนิดหลักๆที่มีอุบัติการณ์สูงในประเทศไทย ก็คือพยาธิตืดหมู ทีเนียโซเลียม และพยาธิตืดวัว ทีเนียแซกจินาตา สำหรับพยาธิตืดหมู ทีเนียโซเลียม เป็นเชื้อที่ทำให้เกิดโรคในคนได้สองโรค คือโรคซิสติเซอร์โคซิส และโรคพยาธิตัวตืดหรือทีเนียเอซิด ซึ่งทั้งสองโรคจะมีลักษณะการติดเชื้อและอาการของโรคที่แตกต่างกัน หนึ่ง โรคซิสติเซอร์โคซิส เป็นโรคที่มีพยาธิตัวอ่อน อาศัยอยู่ในร่างกายของคนหรืออยู่ในเนื้อเยื่อของคน ซึ่งได้คนได้รับเชื้อจากการกินอาหาร กินผัก หรือกินน้ำที่มีการปนเปื้อนด้วยไข่ของพยาธิเข้าไป หลังจากนั้นเมื่อคนได้รับเชื้อโดยเฉพาะในกลุ่มของไข่ของพยาธิเข้าไปแล้ว ไข่ของพยาธิก็จะมีการพัฒนาเป็นตัวอ่อนในลำไส้ของคน และมีการและตัวอ่อนก็จะไชผ่านผนังลำไส้ไปพัฒนาเป็นซีสต์หรือว่าตัวอ่อนอยู่ในเนื้อเยื่อต่างๆของคน เช่นกล้ามเนื้อลาย สมอง ตับ และเนื้อเยื่ออื่นๆ ซึ่งอาจจะทำให้เกิดอันตรายต่อคนที่ติดเชื้อ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการติดเชื้อในสมอง ซึ่งทำให้เกิดโรคที่เรียกว่า neurocysticercosis ซึ่งเป็นโรคที่อันตรายอาจจะทำให้คนไข้เสียชีวิตได้ สอง โรคพยาธิตัวตืดหรือทีเนียเอซิด เป็นโรคที่มีพยาธิตัวตืดระยะเต็มวัยอาศัยอยู่ในลำไส้ของคน ซึ่งคนได้รับเชื้อจากการกินอาหารประเภทเนื้อหมูดิบ หรือกึ่งสุกกึ่งดิบที่มี ตัวอ่อนของพยาธิอาศัยอยู่ เมื่อคนได้รับเชื้อเข้าไปแล้ว พยาธิตัวอ่อนจะไปพัฒนาไปเป็นตัวเต็มวัยที่ลำไส้เล็กของคน ซึ่งพยาธิตัวเต็มวัยจะมีการดูดซึมสารอาหารจากลำไส้ของคน ทำให้คนที่ติดเชื้อมีลักษณะการหิวอาหารบ่อย แต่ว่ามีน้ำหนักลดและผอมลง อาการของคนที่ติดเชื้อพยาธิตืดหมู จะมีลักษณะการปวดท้อง ท้องอืด มีการระคายเคืองของลำไส้ และบางรายอาจทำให้เกิดภาวะถุงน้ำดีอักเสบ และไส้ติ่งอักเสบได้ ส่วนพยาธิตืดวัว ทีเนียแซกินาตาเป็นเชื้อที่ทำให้เกิดโรคทีเนียเอซิดเช่นเดียวกับพยาธิตืดหมู ต่างกันตรงที่ระยะติดเชื้อจะอยู่ในเนื้อวัว ซึ่งคนได้รับเชื้อจากการกินอาหารประเภทเนื้อวัวดิบหรือว่ากึ่งสุกกึ่งดิบ หลังจากได้รับเชื้อไปแล้วพยาธิตัวอ่อนจะพัฒนาไปเป็นตัวเต็มวัยที่ลำไส้เล็กของคน ปัจจุบันวิธีมาตรฐานสำหรับการตรวจวินิจฉัยโรคพยาธิตัวตืดหรือทีเนียเอซิดคือการตรวจหาไข่พยาธิและปล้องสุกของพยาธิในอุจจาระของคนที่ติดเชื้อ ส่วนโรคซิสติเซอร์โคซิสการวินิจฉัยจะต้องอาศัยการวินิจฉัยหลาย ๆ อย่างร่วมกัน ทั้งประวัติของคนไข้ อาการของคนไข้ และการวินิจฉัยร่วมกันทางด้านรังสี เช่น ซี ที สแกน และ เอ็ม อาร์ ไอ ส่วนการป้องกันการติดเชื้อพยาธิตืดหมูและพยาธิตืดวัว มีวิธีการหลักๆ ดังนี้ หนึ่ง รับประทานอาหารประเภทเนื้อหมูและเนื้อวัวที่สุก สอง ผักผลไม้ต้องสะอาดก่อนรับประทาน สาม ต้องล้างมือก่อนรับประทานอาหารทุกครั้ง